สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะเรื่องราวแรกในวันนี้นะคะ เราจะมาติดตามการผลักดันโอกาส ช่องทางการเพิ่มการลงทุนผู้ประกอบการไทยในประเทศเพื่อนบ้าน พร้อมกับเชื่อมโยงจุดผ่านแดน เพื่อผลักดันการส่งออกสินค้าไทยไปยังจีนให้มากขึ้นค่ะ โดยทางด้านนางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้มีการสั่งการให้การทำงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นการขยายโอกาสการค้าและการลงทุน พร้อมทั้งเชื่อมโยงจุดผ่านแดนกับประเทศเพื่อนบ้าน เพิ่มพูนมูลค่าการส่งออกสินค้าไทยไปยังประเทศจีน ในโอกาสนี้นะคะ ทางรัฐบาลโดยกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์ ก็ได้เดินทางไปเยือนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ระหว่างวันที่ 7-8 กรกฎาคม 2566 ได้มีการหารือกับภาคเอกชนไทยนะคะ ถึงโอกาสการขยายการค้าและการลงทุนในสปป.ลาว โดยกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศก็มองว่าทางสปป.ลาว นับเป็นตลาดที่มีศักยภาพสำหรับการลงทุนของผู้ประกอบการไทย โดยเฉพาะธุรกิจกาแฟนะคะ เพราะสปป.ลาวก็เป็นแหล่งปลูกกาแฟใหญ่เป็นอันดับ 3 ในอาเซียนนะคะ การเจริญเติบโตของธุรกิจท่องเที่ยวของสปป.ลาว ก็ทำให้ธุรกิจคาเฟ่เติบโตสูง และทางสปป.ลาวเองเนี่ยก็ยังมีแผนการพัฒนาคุณภาพผลิตกาแฟให้ได้มาตรฐานสากล จึงทำให้ไทยและสปป.ลาวมีโอกาสในการขยายความร่วมมือกัน เพื่อสร้างเครือข่ายห่วงโซ่อุตสาหกรรมกาแฟ รวมทั้งการวิจัยเชิงวิชาการค่ะ การร่วมทุนการใช้ประโยชน์จากสิทธิประโยชน์ทางภาษีในกรอบอาเซียนนะคะ เพื่อการค้ากาแฟระหว่างกันด้วยค่ะในโอกาสนี้ทางกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศก็ยังได้มีการเดินทางไปสำรวจท่าบกนะคะหรือว่า dry port ท่านาแล้งและสถานีรถไฟเวียงจันทน์ใต้ ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนถ่ายสินค้าที่ส่งออกจากไทยผ่านด่านหนองคายไปยังสปป.ลาว เพื่อจะขึ้นรถไฟต่อไปยังประเทศจีน ซึ่งจากการหารือกับผู้บริหารโครงการท่าบก ท่านาแล้งก็พบว่าผู้ประกอบการไทยสามารถส่งออกผลไม้ไปจีนได้เพิ่มขึ้นนับตั้งแต่เส้นทางรถไฟจีนนะคะ แล้วก็ลาว เปิดให้บริการเมื่อปี 2564 จากเดิมค่ะ มูลค่าการส่งออกจากไทยทางด่านหนองคาย ผ่านแดนสปป.ลาวไปจีนอยู่ที่ 90.41 ล้านบาท ในปี 2564 นะคะ ก็เพิ่มเป็น 1,964.89 ล้านบาท ในปี 2565 และเพิ่มเป็น 2,848.41 ล้านบาทในช่วง 5 เดือนแรกของปี 2566 ค่ะโดยมีสินค้าไทยที่สำคัญก็คือผลไม้ไทยไม่ว่าจะเป็นทุเรียนมะม่วงสับปะรดลำไยแล้วก็มังคุดซึ่งได้รับความนิยมในผู้บริโภคชาวจีนเพิ่มขึ้นรัฐบาลโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะก็ได้ร่วมกันพิจารณาโอกาสและช่องทางขยายการลงทุนเพิ่มเติมให้ผู้ประกอบการไทยรวมถึงผลจากการวางรากฐานการพัฒนาเชื่อมโยงจากจุดผ่านแดนกับประเทศเพื่อนบ้านโครงสร้างพื้นฐานก็เริ่มที่จะเห็นเป็นผลสำเร็จแล้วนะคะจึงเป็นโอกาสสำคัญในการส่งเสริมมูลค่าการส่งออกสินค้าไทยผ่านชายแดนต่อไปยังประเทศจีนให้มากยิ่งขึ้นทั้งนี้ค่ะก็หวังว่าเกษตรกรและก็ผู้ประกอบการส่งออกสินค้าไทยโดยเฉพาะผลไม้ไทยนะคะได้ใช้โอกาสนี้ทำตลาดเพิ่มการส่งออกผลไม้ประเภทอื่นๆไปจีนรวมทั้งใช้ประโยชน์จาก FTA ทั้งกรอบอาเซียนจีนความตกลง RCEP นะคะเพื่อขยายปริมาณและก็มูลค่าการส่งออกให้เพิ่มมากขึ้นต่อไปด้วยค่ะนั่นก็คือในเรื่องราวของการเพิ่มการลงทุนให้กับผู้ประกอบการไทยในประเทศเพื่อนบ้านนะคะและต่อมาค่ะเรามาดูกันในส่วนของการส่งเสริมคนพิการให้มีงานทำนะคะโดยมีการตั้งเป้าเอาไว้ว่าในปี 2566 นี้จะมีการส่งเสริมคนพิการให้มีงานทำถึง 68,000 คนโดยมุ่งในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการในทุกมิติค่ะโดยทางด้านนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยจากผลสำเร็จการขับเคลื่อนการทำงานเพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการในทุกมิติของรัฐบาลนะคะโดยเฉพาะการส่งเสริมและก็สนับสนุนการมีงานทำของคนพิการตามกฎหมายรวมถึงการจ้างงานคนพิการแล้วก็การสนับสนุนการรวมกลุ่มประกอบอาชีพของคนพิการนะคะแล้วก็ผู้ดูแลคนพิการก็พบว่าในปี 2565 มีสถานประกอบการทั่วประเทศค่ะ 14,444 แห่งจ้างงานคนพิการไปแล้วกว่า 63,904 คนขณะที่การส่งเงินเข้ากองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการส่วนหนึ่งนะคะก็ได้นำมาให้คนพิการกู้ยืมเป็นการประกอบอาชีพนะคะเพื่อให้มีอาชีพแล้วก็มีรายได้สามารถที่จะเลี้ยงดูตนเองแล้วก็ครอบครัวได้ค่ะโดยรัฐบาลเนี่ยก็มุ่งสานต่อนโยบายเพื่อส่งเสริมแล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการในปี 2566 โดยกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะคะพก.กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เขาก็มีการตั้งเป้าค่ะว่าจะมีการจ้างคนพิการนะคะจำนวน 68,200 234 คน ทั้งนี้เพื่อเป็นการเปิดโอกาสสร้างรายได้ลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม แล้วก็ยังเป็นการเพิ่มคุณค่าให้กับคนพิการ ส่งเสริมให้คนพิการนะคะแสดงศักยภาพที่มีอยู่ในการทำงานอีกด้วยโดยพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ปีพุทธศักราช 2550 และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2556 ตามมาตรา 33 ก็ได้มีการกำหนดค่ะให้นายจ้างหรือว่าเจ้าของสถานประกอบการที่มีลูกจ้างตั้งแต่ 100 คนขึ้นไป จะต้องรับคนพิการเข้าทำงานไม่น้อยกว่า 1 คนนะคะหรือว่าเป็นสัดส่วน 100 ต่อ 1 เศษที่เกิน 50 ค่ะ จะต้องรับคนพิการเพิ่มอีก 1 คน ในส่วนของมาตรา 34 นะคะนายจ้างหรือว่าเจ้าของสถานประกอบการที่ไม่ประสงค์จะจ้างคนพิการ ให้ส่งเงินเข้ากองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ และมาตรา 35 ค่ะในกรณีที่หน่วยงานของรัฐไม่ประสงค์จะรับคนพิการเข้าทำงาน และไม่ประสงค์จะส่งเงินเข้ากองทุน นายจ้างหรือเจ้าของสถานประกอบการนั้นอาจให้สัมปทานจัดสถานที่จำหน่ายสินค้าหรือบริการ จัดจ้างเหมาช่วงงานหรือจ้างเหมาบริการโดยวิธีกรณีพิเศษ เช่นฝึกงานนะคะ การจัดให้มีอุปกรณ์หรือสิ่งอำนวยความสะดวก ล่ามภาษามือ หรือให้ความช่วยเหลือด้านอื่นแก่คนพิการหรือผู้ดูแลคนพิการก็ได้นะคะตามหลักเกณฑ์วิธีการและก็เงื่อนไขที่ทางคณะกรรมการกำหนดในระเบียบด้วยค่ะก็เป็นการตั้งเป้าเอาไว้นะคะว่าในปี 2566 นี้ คนพิการเนี่ยจะได้มีงานทำเพิ่มขึ้น แล้วก็สามารถที่จะหาเงินประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองได้ด้วยค่ะ และเรื่องราวต่อมาคุณผู้ฟังคะเรามาดูกันที่สิทธิ์บัตรทองค่ะเขาบอกว่าคนที่อาศัยทำงานเรียนหนังสืออยู่ในกรุงเทพมหานครนะคะแต่ว่าทะเบียนบ้านเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดตอนนี้สามารถย้ายสิทธิ์มาเมืองกรุงได้โดยการทำง่ายๆผ่าน4ช่องทางนี้ค่ะโดยทางด้านนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะกล่าวว่าปัจจุบันยังคงมีประชาชนผู้มีสิทธิ์บัตรทองจำนวนมากที่เข้ามาอาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานครเพื่อที่จะทำงานหรือว่าเรียนหนังสือโดยไม่ได้ย้ายทะเบียนบ้านมาด้วยทำให้ยังมีข้อจำกัดนะคะในการรับการรักษาพยาบาลหรือแม้แต่จะสามารถเข้ารับบริการที่หน่วยบริการปฐมภูมิได้ทุกแห่งแต่หากเจ็บป่วยเกินศักยภาพหน่วยบริการเนี่ยก็จะต้องส่งต่อแล้วก็ต้องติดต่อกลับไปยังสถานพยาบาลแม่ข่ายและโรงพยาบาลตามสิทธิ์ในต่างจังหวัด ทั้งนี้ค่ะแนวทางที่จะทำให้ผู้มีสิทธิ์บัตรทองนะคะสามารถที่จะเข้าถึงบริการได้สะดวกทุกที่มากที่สุดเนี่ยก็คือการย้ายสิทธิ์เข้ามาในกรุงเทพมหานครซึ่งขณะนี้สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.เองนะคะรวมไปถึงกรุงเทพมหานครเขาก็ได้เชิญชวนผู้อาศัยในกรุงเทพมหานครค่ะแต่ว่าสิทธิ์บัตรทองอยู่ที่ต่างจังหวัดเนี่ยนะคะหรือว่าเรียกว่ากลุ่มประชากรแฝง ทำการย้ายสิทธิ์เข้ามาในกรุงเทพค่ะโดยลงทะเบียนกับหน่วยงานบริการปฐมภูมินะคะหรือว่าหน่วยบริการประจำใกล้ที่ทำงานที่เรียนหรือที่พักอาศัยโดยไม่ต้องย้ายทะเบียนบ้านนะคะทางสปสช.และกรุงเทพมหานครเนี่ยได้มีการเตรียมเครือข่ายหน่วยบริการรองรับการเข้ามาของทะเบียนกลุ่มประชากรแฝงที่คาดว่าจะมีจำนวนประมาณ 700,000 คนทั้งส่วนของคลินิกชุมชนอบอุ่นนะคะเกือบ300แห่งศูนย์บริการสาธารณสุขค่ะ69แห่งทั้ง50เขตนะคะพร้อมกันนี้เพื่อให้เป็นการลดข้อจำกัดของศักยภาพโรงพยาบาลในระบบรับส่งต่อทางสปสช.และก็กรุงเทพมหานครก็ทำความร่วมมือกับโรงพยาบาลเอกชนค่ะเพื่อให้โรงพยาบาลเอกชนที่อยู่นอกระบบนะคะสามารถที่จะส่งต่อเข้ามาร่วมเป็นโรงพยาบาลรับส่งต่อผู้ป่วยจากหน่วยบริการปฐมภูมิทั่วประเทศซึ่งปัจจุบันก็มีโรงพยาบาลเข้าร่วมแล้ว17แห่งนะคะสำหรับการย้ายสิทธิ์บัตรทองจากต่างจังหวัดมาที่กรุงเทพมหานครนั้นเนี่ยก็สามารถจะทำได้ง่ายๆผ่าน4ช่องทางค่ะช่องทางแรกนะคะผ่านทางแอปพลิเคชันสปสช.เลือกเมนูเปลี่ยนหน่วยบริการค่ะช่องทางที่2นะคะสามารถใช้ LINE OA ของสปสช.ค่ะพิมพ์ LINE ID นะคะ @NHSO ในช่องเพิ่มเพื่อนนะคะแล้วก็เลือกเมนูเปลี่ยนหน่วยบริการด้วยตนเองค่ะช่องทางที่3ก็สามารถที่จะติดต่อด้วยตนเองนะคะที่ศูนย์บริการสาธารณสุขหรือที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติชั้น2ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติอาคาร B ถนนแจ้งวัฒนะในเวลาราชการค่ะหรือว่าในช่องทางที่4ก็คือการโทรสายด่วนสปสช.นะคะ1330เพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ยได้มีการดำเนินการให้ค่ะทั้งนี้เอกสารที่ใช้ในการดำเนินการย้ายสิทธิ์บัตรทองนั้นเนี่ยนะคะก็ใช้เพียงบัตรประชาชนตัวจริงใบเดียวหรือหลักฐานอย่างหนึ่งอย่างใดนะคะที่แสดงถึงที่อยู่อาศัยในกรุงเทพดังนี้ค่ะ 1. หนังสือรับรองของเจ้าของบ้านค่ะ 2. หนังสือรับรองของผู้นำชุมชนนะคะ 3. หนังสือรับรองของผู้ว่าจ้างหรือนายจ้าง 4. เอกสารหรือหลักฐานที่มีชื่อของผู้ประสงค์ลงทะเบียนเช่นใบเสร็จค่าน้ำค่าไฟนะคะค่าเช่าที่พักสัญญาเช่าที่พักหรือ 5 ค่ะผู้ที่ต้องการลงทะเบียนทำหนังสือรับรองเองได้นะคะนี่ก็คือจะทำให้ได้ความสะดวกแล้วก็ง่ายดายมากขึ้นนะคะในการที่ผู้ที่ใช้สิทธิ์บัตรทองเนี่ยมาเป็นประชากรแฝงอยู่ในกรุงเทพมหานครค่ะและเรื่องราวสุดท้ายในวันนี้นะคะเรามาดูกันที่เรื่องราวโฆษกรัฐบาลค่ะได้มีการลาออกจากตำแหน่งรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองนะคะแล้วก็โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเพื่อที่จะไปปฏิบัติหน้าที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะโดยทางด้านนายอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะได้มีการแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนนะคะว่าเนื่องจากทางสภาผู้แทนราษฎรโดยนายวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎรได้มีการลงนามประกาศในการเลื่อนลำดับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในระบบบัญชีรายชื่อนะคะมาแทนสมาชิกที่ได้ลาออกไปก่อนหน้านี้ ทำให้ทางด้านนายอนุชาบุรพชัยศรีนะคะก็ได้เข้าเรียนแจ้งแล้วก็กราบลาท่านนายกรัฐมนตรีค่ะเนื่องในโอกาสที่จะไปปฏิบัติหน้าที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการอวยพรให้กำลังใจแล้วก็ให้มีกำลังกายที่ดีเพื่อปฏิบัติหน้าที่ในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอย่างเต็มความสามารถเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติแล้วก็บ้านเมืองรวมไปถึงประชาชนด้วยค่ะทั้งนี้นะคะทางด้านนายอนุชาบุรพชัยศรีก็ได้มีการแถลงข่าวกราบขอบพระคุณนะคะท่านนายกรัฐมนตรีที่มอบความไว้วางใจแล้วก็ดำเนินการในช่วงเวลาที่ผ่านมาและในส่วนของการทำงาน 3 ปีกว่าที่ผ่านมาก็ต้องขอบคุณเพื่อนร่วมงานทุกท่านนะคะที่สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีที่ได้ร่วมมือกันทำงานรวมถึงสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีที่ได้ดำเนินการในเรื่องของภารกิจต่างๆแล้วก็ขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านที่ได้กรุณานำเสนอข่าวจากรัฐบาลนะคะรวมไปถึงประชาชนตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาสำหรับภารกิจจากนี้ไปเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีก็จะได้มอบหมายให้รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีทั้ง3คนได้ดำเนินการสื่อสารงานของรัฐบาลกับประชาชนต่อไปและก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจมาทุกช่องทางระหว่างที่ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลด้วยนะคะนี่ก็เป็นคำกล่าวนะคะคำแถลงข่าวของนายอนุชาบุรพชัยศรีค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ขอเชิญชวนเยาวชน อายุตั้งแต่ 15 ถึง 24 ปี เข้าร่วมประกวดการผลิตสื่อไวรัลคลิป โดยการสร้างสรรค์ผลงานในรูปแบบที่เข้าใจง่าย น่าสนใจ ความยาวไม่น้อยกว่า 45 วินาที และไม่เกิน 1 นาที 30 วินาที ชิงทุนการศึกษากว่า 30,000 บาท ในหัวข้อ จิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีด้วยหัวใจ ทั้งนี้สามารถส่งผลงานตั้งแต่วันนี้ถึง 23 กรกฎาคม 2566 รายละเอียดเพิ่มเติมทางเว็บไซต์ sopsd.mod.go.th หรือโทร 02 225 8262
ที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่